สวัสดีจ้ะพี่น้องเย็นตาโฟไผว่าเขาสิกินเบิดบ่เนี่ย
กินเมื่อจุติถ้วยง่ายเป็น
บ่ บ่ บ่มีเหลีย
เย็นตาโฟต้นมะขามให้แม่กินข้าวกับหยังวะฮะ
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อเปื่อย
เพื่อจะละลายในปากแล้วว่าบ่ได้ยำเลย
ตอนนี้เผาก็กินมาให้เบิดเต็มวัน
ต้มหมดมื้อเนาะ
สิเบิกเงินอีตีหมื่นหนึ่งอ่ะแต่เห็ดเฮียนมาอีตีบ่ทันได้ซอยตุจักอันกูสิเบิกมา
ให้มันอยู่น้ำเป็นหยัง
ที่แม่ว่าขอน้ำอีตีมุ่นน่ะว่าซั่นว่า
ให้อยู่เด้บ่เอาเนาะก็ทางแล้ว
ให้มันอยู่น้ำเป็นอย่างไร
ยามกูให้บ่เอาได้สิ
ก็ นี่เราก็จะขอมึงหมื่นหนึ่ง
ปิดจักตัว
เบิดแล้วเรียมทกสก็เต็มทุกคาบแล้ว
กินละติแม่กินบ่
ยัง
ไหนก็กินเย็นตาโฟปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
แจ้งขยะ
อืม
อืม
ลงหูระบาดเนี่ย
ไม่ได้หาผ่า
โอ้ย
ประมาณกั้งมาติดเลย
ป้ายังอีกอ่ะ
มากังอีหยังยามมันแดดเฮาก็จะมาอยู่นี่
มันโล่งแน่จังน้อยซื้อกี้
ติดแมนสแลมเป็นหยัง
อืม
ไว้
มันไหนก็ถึงว่าให้ถือแดดถือ
เอ้ให้ถึกแดดได้ไหมเนาะแม่นบ่แม่
ถือแดดสิ่งก็
อิหยัง
ยืดจะแยะยังออกไป
อันนั้นเม็ดหิมพานต์
กินไหม ต้องอยู่หน้าพันแต่จังว่าอันเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้นมะขามแล้วให้ฝากมาให้แม่
แล้วก็ถึงไม่ใช่ว่านี้
ไอ้เจลามึงไปหาหมอมือใด
อืมฮึ
เขาเรียกตลอดหลายเด้อ
อะไรก็เป็นก็ว่า
อืม
ก็กินคนน้อยคันเอามาพอเราจะให้เรากินหายเด้อจ้ะ
นั่นฝากมาก
โอ๊ย หัวนายย้ายเหนือไอ
นี่พรไปใส่
นั่นเอา
เฮ้ย
เอามา มาเอ้ยเอ้ยเอาเด้อมาหน่อย มาหน่อยเอ้ย
อ๋อ
อืมจัง
เออบ่ย่านคนเลยบ่ย่านคนลุกไปไปใส่ล่ะ
มันก็จะเป็นมามึงละอีตีบัดเนี่ย เมื่อวานนี้กินข้าวกับสมปลาซ่อนกลางซ่อนกลาง ซ่อนกลางแม่มึงกินสมปลามึงก็จะกลัวซ่อน
บานมันที่ไปสอนกัน
เอาในเนาะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะไป
เอาขึ้นแล้วแล้วมาแล้ว
มีหยังมีหยัง
มีก้อนจอนกลางเขาเอาขึ้นเจ้า
เอ้ย คือลงมาไว้แท้
กินมาแล้วนะ
ยิ้มแล้วกินบักลายต้ม
อันอะไรแม่ยายพรลูกหลานจะมา หลานน้อยจะมา
อืมงงงงง
ละ
บ่ปากสำเร็จเลยนะเฮาไล่บ่สำเร็จซะเนี่ย
ออกไป ไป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 ลูกไป
ละ
อีจอบที่จมไป
เราน้ำมาแล้วว่าดีกัน
อีจอบที่จมไป
เออ
ละ
ลูกไปหนีหนีหนีไปไปไป
เสียงอ่อนหวานช่วย
จอบที่จม
ช่วย
เราก็มาเอง
แล้วไป
อืม
ไปไป
ไปไปไม่ต้นจมแล้วว่า
ก็หมาอ่อนหวานช่วยช่วยว่าพระแม่ กจังเสียงผู้ฉี่
ฮะ
ยังว่าคนโบราณก็ว่าอะไร
แดงนี่ไปเบิ่งหมอลำ
เออบ่ได้เว้าบ่ดีเด้ล่ะ
องค์หน่อยองค์ใหญ่เห็นบ่ยามเขาต้องการมันบ่มา
ก็สร้างหาแล้วไปแล้วก็ต้องไปสนใจมัน
เอา เขาก็บ่มาเขาบ่รู้เนาะว่าเจ้า
มาแล้วองค์หน่อยองค์ใหญ่
คนจะไปฮู้
ตายาก
ต้องการ
หรือว่าคุณอยากต้องการ
แล้วว่าแต่แล้วข่าวแล้วน้ำเด้ว่างั้นน่ะ
ได้ส่งเก่าหลายอยู่เด้เก่าเพิ่ม
อืม
อืมสีมือแรงข่อยเบิ่งหมาลำขอข่าวบ่
เลยเขาบ่ทันหนีเตี๋ย
แม่พ่อน่าไปจะข้าวเนาะ
นะเขาบ่หนีเตี๋ย
มวน เมื่อคืนในไฟช็อต
ไฟช็อตเคียง
จะเลยโตนเนาะ
เล่นบ่ได้ไฟเคียงช็อต
ว่าจะเลยโตนแท้
เออแล้วบ่ได้เรียน
มื้อแลงจังสิเล่น
แล้วสิเรียนไหม
อืม
มาล้ำขอ
นี่มาว่า
แกเข้าไปเขาจักสามจอบเลยเด้อ
ก็รับแต่เมื่อกี้นี่
แม่เยอะเอาเงินไปหนาเวทีเนี่ยเด้อเลยโตนแล้ว
ถูว่า
เออ
เออ
ไอ้ตูนก็น้ำดุมดักเขา
แต่ว่าเราเรามีกินก็เอาเด้ เรารวยก็เอาเด้ต้องพันประคอเข่าเนี่ย
หน้าใหญ่หลายกลับมาหอดบ้านเหงาสักงอก
อืม บัดเพื่อนอยู่ในแขกเขาแล้วบ่นั่น
บักอี แม่ อีแม่แล้วว่าอีเหนือกับบักไซซ้ำกันพอวอพอวอกันเรียงมาล้ำแล้วว่า
อืม
ยายพรผู้หนึ่ง
โอ้นี่เปลี่ยนเรื่อง
เพราะว่าอยู่ในวันแบบในพรมากเนาะ
เนี่ย ถุงอันนี้คือบ่ใช่ถุงอันนี้เดี๋ยวก่อน
อืมให้จับจ้ะล่ะ
มึงก็ไปจัดที่ของมึงได้สิ
เดี๋ยวสิใส่ถุงอันนี้ออกไปดอก
นี่แม่เต็มแน่เต็มแล้วเจะของก็
อืม
นั่นติถ้วยมาเต็มหน้า
เมื่อวานว่าสิเฮ็ดปักเจ้าสวนไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนอืม
ยาจกเศรษฐีเนี่ย
ถ้วยหน้าตินั่นน่ะ
อันนี้
เออ
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะถ้วย
อันนี้อันนี้
ยาจกเศรษฐี
ถ้วยหน้า
หมดหรือยัง
ขี่
ตินั่น
เออ
ทุกข์ขี่
นะ
ฮะ
ทุกข์ยาเศรษฐี
หมดหรือยัง
จักแล้วบ่ได้ล่ะเมื่อใด
ยัง
ยังยังเด้อเขา
ก็ลงมาไว้ยัง
เอาไว้เขาเจียวกระโปรงจากอันนี้เอาคืนแน่
แล้วยืดวะยก
ว่าแต่
บ่ทัน
ลง
สิไปเทหมอต้มเนื้อเขาให้หมาเห็น
เหมิดบ่ทันเหมิด
อย่าเจ้มาเด้อ
เหยียบแล้วก็เห็นตั้ง
ไว้ขนาดเลี้ยงให้หมาเนี่ย
อืม
ก็เห็นตั้งอยู่ข้างล่างเนาะว่ามันมาเอา
มันก็มาดีก็คน
อัน
แล้ว
เลยล่ะ
ย่าเหนือโป่งลงแล้วอัน
เฮ็ดหน้าไว้หลายเติบใจพ่อนมาสึหนึ่งข่าวให้หมาบดบ่ไหวบ่ไหว
บ่เด้บ
กว่ามาให้ก้อนหนึ่งมื้อเช้าน่ะเอาโพด
่
หกนาทีครึ่งละเออ
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง